5เปิดใจโค้ชออ่างไม้ตรีออ่างต่อเต่าดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยโชว์ฟอร์มเฉียบอัดเกาหลี 3-1 เซต เปิดใจโค้ชออ่างไม้ตรีออ่างต่อเต่าเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยโชว์ฟอร์มเฉียบอัดเกาหลี 3-1 เซต วันที่ 19 เมษายน 68 ศึกวอลเลย์บอลพิเศษโคเรียไทยแลนด์วีเมนเอสโปรวอลเลย์บอลออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์เปิดฉากสุดเดือด ทีม ดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงไทย โชว์ฟอร์มเหนือชั้นเอาชนะทีมวีลีกยังออลสตาร์ของเกาหลีใต้ไปอย่างสะใจ 3-1 เซต 25-22 25-19 17-25 25-14 หลังจบเกมโค้ชออ่างไม้ตรีออ่างต่อเต่าเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยกล่าวว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับเด็กๆทุกคนพยายามทำอย่างดีที่สุดฝ่ายโค้ชก็หนักใจมากเพราะว่าต้องทำทีมให้ balance เมื่อวานทางเกาหลีเขาบอกว่าเขาจะใช้ชุดผสมซึ่งเรามีชุดผสมน้อยมากส่วนใหญ่ก็มีเด็กทั้งนั้นก็พยายามให้เด็กลงเล่นเกมนี้ทางทีมแล้วก็สตาฟโค้ชก็ตัดสินใจให้พี่นุกนิกณัฐนิชาใจแสนเป็นคนที่คอยเชื่อมต่อระหว่างน้องๆซึ่งเขาทำหน้าที่ได้ดีสามารถที่จะเชื่อมต่อให้เด็กๆหลายคนในทีมเกิดความเชื่อมั่น วันนี้เด็กๆก็เล่นไปตามแผน Enjoy กับการ Rally Enjoy กับการ Big Attack Enjoy กับการ Block Defense แล้วก็รุกกลับก็เป็นสิ่งที่ดีมันไม่ง่ายที่เราจะเล่นกับทีมคุณภาพดีๆอย่างเกาหลีต้องขอบคุณทีมเกาหลีที่พยายามเล่นอย่างเต็มที่และเกาหลีก็เปลี่ยนตัวกันแทบทุกคนก็มีพี่ๆรุ่นใหญ่ยังไม่ได้ก็พรุ่งนี้คงจะลงกันเต็มที่ หลังจากนี้ก็คงต้องให้เด็กๆฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องและต้องขอสมาคมให้อนุมัติงบให้ซ้อมต่อเนื่องคิดว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์คิกออฟที่ดีสิ่งที่เด็กๆได้ในวันนี้ก็คือความเชื่อมั่นเราก็ต้องเก็บรักษาสิ่งนี้ให้ดีเขายังมีพื้นที่ที่จะพัฒนาขึ้นได้อีกก็ต้องฝึกซ้อมกันต่อเนื่องก็จะพยายามปรับให้พวกเขาดีขึ้น นัดต่อไปวีลีกออลสตาร์จะลงสนามพบไทยแลนด์เนชั่นแนลทีมออลสตาร์ในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนนี้เวลา 15:40 น.